คะพ้นเสียจากเครื่องผูกพันของมานถ้าหาอยู่คงที่สงบอยู่คงที่แล้วไม่ไปเที่ยวไม่ไปถูกบ่วงบ่วงคือกามกคุณหาหลเสียงเกินลดโสดพระเป็นบ่วงของใจกามกคุณหานี้ มันย่อมดักใจไว้รอบด้านรอบผ่านถ้ากระดิกตัวเข้าไปก็ต้องถูกถ้ามันกระดิกตัวแล้วอยู่พุ้งที่ไม่เป็นไรทีเที่ยวไปไกลยงังคอยไปถูกบ่วงของมานท่านเป็นคนใดจำรวมใจใดแต่คอนจกบ่วงของมาน เราหาได้รู้สึกไหมว่าเขาดักบ่วงเราเราเที่ยวสนุกสนานไปไปคนเดียวเที่ยวสนุกสนานเรื่อยเรื่อยไปใจเป็นของไม่มีตนมีตัวก็จริงแหละถ้าหากว่าเรา กำหนดรู้เท่ารู้เรื่องของใจแล้วใจตั้งเป็นตนเป็นตัวแท้ใจมีที่จุดที่หมายเครื่องหมายของใจคืออารมณ์อารมณ์ใดเราติดติดในอารมณ์นั่นนันน่นละจุดหมายของใจ แต่ไม่ใช่จุดหมายที่เอามันจุดหมายนั้นเรียกว่าถ้าใจไม่มีอารมณ์ไม่มีไม่มีตัวหมายความว่าไม่มีตัวถ้าจุดหมายที่เอาจุดหมายที่ตั้งมั่นคือจุดหมายที่นิมิตรของสมาธิ เรากำนดตรงไหนแล้วมันตรงด้านมันถนัดในใจของเรามันมีเครื่องหมายองนิมิตภาวนาเนียว่าน,นิมิตสมาธิถ้ามีนิมิตนั่นเป็นเครื่องหมายแล้วนั่นนะจุดหมายของของใจไม่ใช่จุดหมายส่งออกไป ข้อเ,เหตุที่มันไม่อยู่นั่นแหะมันจะค่อยส่งไปส่งไปยังค่อยมีจุดหมายใจของเรามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องมีเครื่องอยู่เรื่องต้นลองหัดภาวนาทำรรมสมาธิพุโทโธพุธโทโธหรือว่าอนาปาสติ จุดอยู่จิตอยู่ในจุดเดียวแน่วแน่อยู่ในอารมณ์นั่นเรียกว่าจุดหมายของสมาธินิมิตของสมาธิถ้าหากว่าเรามีปัญญามีอุบายสามารถที่จะจับเอาจุดหมาย เข้าไปในก็นนั้นอีกต้องย้อนเข้ามาหาผู้คิดผู้นึกผ,ผู้รู้สึกผู้ว่าพุโทโธจะพอตัวนั้นแล้วทิ้งพโธหรืออนาปาอัน,นันติจุดใหม่ห้องสมาธิ ทำสมาธิหากมีนั่นมันบอกใครไม่ได้มันรู้ด้ยวยตนเองจุดหมายของสมาธิารู้ด้ยวยตนเองเรียกว่าสมาธินิดนั่นแหละเครื่องอยู่ถ้ามีอันนั้นเรียกเครื่องอยู่แล้วหยิดมันว่อน จากนั้นเป็นเครื่องอยู่แล้วไม่ไปไหนจิตนี้เป็นของมีตัวมันยังเที่ยวไปไกลได้คือเที่ยวไปอารมไปกินอารมคือไปสมาคมคือไปยึดอารมณเที่ยวไป ชมกลิ่นรสโภชภะธรรมารมลูกเสียงกลิ่นรสโภชภะธรรมารมไปชมลูกอันนั่นแหละมันมีตัวยังคอาไปชมกลิ่นม,มันมีตัวยังคอาไปชมเสียงรสโภชภะอารมณ์ต่างๆมันมีตัวยังคอยไปชมไปกิน เพื่อไปสวยอยู่ในอารมณ์นั่นพระพุทธเจ้าท่านเทศนาไว้เทวดาท่านบอกพิกษุองค์เรียกว่าไปขโมยของเขาภิกษุอง์หนึ่งเอาดอกไม้มาดมกลิ่นหอมเดยชอบใจติด เทวดาบอกว่าท่านไปรักเขามานีดอกไม้เขาไปรักเขามาถ้าท่านบอกว่าไม่ได้รักเขาเด็ดมาให้นั่นคืรักเขาเสียรักจินของเขาสิท่านหลังเทวดาว่าอย่างนี้ลูกก็ไปรักเขามาไม่มีในที่นี้ แต่ไปเอาอื่นขึ้นมารักมาชอบมาชมมายินดีพอใจเสียงก็ไปรักเอามาไปขโมยเอามาเขาก็ครับ,รบ,รบเพลงเยอ่ตามเรื่องชอบหรือไม่ชอบเราไปรัก ไม่ชอบผมไปเกลียดไปโกรธไปเ้าหาได้รู้ตัวไหมฟินก็ไปรักเอาของเข้ามาเอาไาชมมาดมมายมียมนับถืออันไ้รักอันไนชอบอันไ้ไม่รักไม่ชอบเขามาเกลียดมางอ เขาก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันโคตรพระธรรมารมทั้งปวงมดรู้ว่าในเด็ขี่ขโมยเข้ามาทางนั้นเขาไม่รู้เรื่องเลยถ้าหากเป็นขี้ขโมยอยู่ก็เรียกว่าชินไม่บริสุทธิ์สมาธิเขาไม่ไม่เป็นไป ต้งให้เป็นให้เป็นผู้มีสินบริสุทธิ์ใช่ไหสมาธิเองเคยเจริญปัญญาจะยายง,งอกงามขึ้นมาอันนี้แต่สินเบื้องต้นเข้ามาบริสุทธิ์แล้วที่ไหนมันจะเป็นสมาธิมันจะเจริญปัญญาได้ฉินนั่นจะเป็นของละเอียด นักสิ่งของสมวยของเขาเป็นวัตถุน,นั่นเป็นวัตถุส่วนสิ้นข้อแรกเรียกว่าค่าคนอื่นนึชัดอื่นเรียกอันนั้นเรียกว่าเป็นวัตถุแ่พโะองให้ขา จร่งทด้เป็นภัยอันตรายเมื่อหัดทำสมาธิภาวนาเป็นภัยอันตรายแก่สมาธิต้องฆ่ามันหมดลูกเสียงกินโรโปดทพ่ามันมาป,ปรากฏที่ใจชำรากมันหมดมัน้นเรียกว่าขาข้อสามข้อสี่ข้อห้า ก็เช่นเดียวกันกามเมสมีฉาจาร์พระพตผิดในกามไม่ต้องปิดพตผิดร่วงละเมิดทางกายในทางใจร่วงละเมิดทางใจ เกิดความพอใจรักใคร่ยินดีเกิดขึ้เนเรียกว่าพืชผิดแล้วพืชผิดด้วยด้วยจัดการโกหกพูดเท็จพูดคำหยาบพูดหลอลวงเื้อประการต่างๆ แล้วหลอกลวงล่อลวง,ลวงตนเองว่าจะทําไม่ทําว่าจะเอาไม่เอาว่าจะทิ้งไม่ทิ้งว่าจะละไม่ละคิดเห็นข้อที่สี่ข้อที่ห้าสุราพเมา เมาในที่นี้ไปได้เมาจะเรื่องสุราเมาตลอดทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโฏฐตพะเพิดเพลินมัวเมาในทั่วไปจะได้เชื่อว่าพิษฉินขอหาความเมาคือความเพิดเพลินความเมาคือความยิ่งออกอิ่งใจามดีใจและเสียใจ มันติดอยู่ในอารมณ์อันใดละถอนไม่ได้อันนี้เรียกว่าเมามีข้อเดียวคือข้อที่หนึ่งล้วองค์สอนให้ละสอนให้ขาดให้ทิ้งขาแล้วจะอยู่เป็นสุกสบาย มนมีภัยมีเวรมีอันตรายองค์สอนในขา่าโดยวิธีนี้ไม่ได้ขาด่าโดยสัตรอาวุธใช้อาวุธคือปัญญาและไม่ได้ทำลายสิ่งของคนอื่นในคนคนอื่นอีกด้วยแต่ทำลายตนเอง นี่ละทุรังขมังอิสระจังสรอย่างผวหาสยังจิตมันเที่ยวร่อนไปผู้เดียวไม่มีขอบเขตแต่มันกลับมานอนอยู่ในกายอันนี้คือผู้หาสยังถ้าหากใครสำรวงจิตได้ คนนั้นจะพ้นจากวงของมันนี้แหละมานไม่ได้มีที่อื่นไกลหรอกอยู่ตัวในตัวของเรานี่เองถ้าออกจากตัวออกไปก็ไปถูกวงมันาหาก็อยู่คงที่ก็พ้นจากอันตรายไม่มีภัยจึงควรสำรวมระวัง เราตั้งใจปฏิบัติพึกหัดก,กรรมฐานย่าให้พากันชื่อกรรมฐานเฉยเฉยเด็ดต,ตัวไม่เป็นกรรมฐานเราเป็นตัวเป็นกรรมฐานตัวทั้งหมดเป็นกรรมฐานอธิบายมาทั้งหมดให้ก็เรียกว่า กรรมฐา,านยิเลศบาปธรรมอยู่ในนี้หมดวิธีฆ่าวิธีละอยู่ในที่นี้หมดสินห้าสินแปดก็อยู่ในที่นี้หมดถ้าทำคืืองดเว้นเจตนางดเว้นเลยกลายเป็นสินอยู่ในสินขึ้นมาที่นี้ เจตนาไม่งดเวงก็กลายเป็นบอกบาปอกุศลในทีนี้ทำทั้งหลายรวมมดในทีนี้เราเป็นคำว่าฐานควรที่จะคิดค้นหาเหตุผลในธรรมคำสอนของพระุทธเจ้าว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด ตรงไหนพระองค์สอนให้เอาตรงไหนพระองค์สอนให้ละจึงจะได้ชื่อว่าเป็นกรรมฐานสมบูรณ์ไม่ใช่กรรมฐานแต่ชื่อเมื่อหัดพิจารณาอย่างนี้เห็นช่องเห็นทางเห็นทีละทีถอนแล้วเราจะตั้งใจรักษานานไวั จึงจะได้ชอวร์เป็นกรรมฐานสมบูรณ์โดยประการลันี้ถ้า,าการดีเริมประกอบกวมเพียรภาวนาเราพอที่จะมองเห็นแล้วว่าใจอยู่ตรงไหนใจเป็นอาการยังไง ต้องเรีบเร่งทำอย่าให้มันพอให้มันทันกับการกับเวลาสมัยอยู่ช้าไปมันจะไม่ทันกาดหน่วาทันตลาดคือทันกาดนัเองรีบเจียวรีบพายอย่าให้มันสายดอกบัวจะเหว่เข้าว่าตัวของเรามันเหว่ยพรุกตกวันทุกวัน รีบเจียวจะรีบหายใช่หมามันสายเกินไปเกินควรในเวลานี้เรียกว่าเวลาพอสมาช่งควรถ้าหากเป็นดอกบัวก็นียบมาันร่วงหมดก็มีเที่ยมพอบานด้วยกันที่เวลานี้มันมีกลิ่นหอมหวานด้วยกัี ชีวิตนี่มีเครื่องหมายในขนาดที่ว่ามันกำลังบาน,น,นคือเรายังรู้เห็นเป็นความจริงอยู่เรียกว่ามันบานอยู่ยังยอมรับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มันเรียกว่าบานทั้งหนุ่มและแก่เรียกว่าบานแล้ว มันรับธรรมะคำสองเเชาเรียกว่าบานแล้วเพราะมันแก่มาทุกวันทุกวันจนกระทั่งฝานวันนี้แล้วไม่ยินเด้ฟังแล้วไม่เชื่อาบาปถ้าหากนิ่งนอนใจไม่พักไฟถึงคุณงามความดีเรารักษาจิตใจของเราไม่ได้จิตใจเรื่องของกวัดแกวง่งไม่อยู่นิ่งนอนได้ ไปวันข้างหน้าหรือเดือนหน้าปีหน้าก็ไม่ทราบว่ามันจะอยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ไม่ทราบจะได้ยินยนี้หรือไม่ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นจงตั้งใจทำสมาธิภาวนารักษาความสงบอบรมให้เขาถึงเอกาตาลงสมลงอ,อปัปปนลัยลงเอกาตาจิต ลงปัจจุบันลงปัจจุบันแล้วมดเรื่องไม่มีอะไรแล้วไม่มีการส่งสายไปไั้นเรามาปลอมมดเรื่องความการลงปัจจุบันนั้นรักษาอุบายนั้นไว้กำหนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนั้นปัจจุบันนั้นเนี่ยเป็นการชำระ แก้ไขตนเองในตัวลงถึงอัปนาแล้วบ้างก่อนลงถึงอุปจาระจิตแน่วแนวลงไปอารมณ์อันเดียวพิจรนาเรื่องเดียวอยู่ในที่เดียวก็ะน,นั้นสิ่งที่เราต้องการปละรานนาถ้าหากว่าพิจารณากันแล้วเรียบร้อยแล้ว มันรวมลงเป็นอัปปนามันเป็นเองไม่มีใครแตะไม่ไม่มีใครแต่งไม่มได้ใครบอกใครสอนมันทําเป็นเองนั่นเรียกว่าจิตพ,พักพักทั้งหนึ่งใช่อนแต่จิ่งที่ปรารถนาแท้นั้นคืออุเบกขาอุเบกขาน่้น อย่าไปบังคับมันคิดคน้นถ้าคิดค้นมันจะส่งสายไปมันอยู่ในที่นั่นแ่ะสงบในที่นั่นแ่พะพิจารณาก็พิจานณาเห็นในที่นั่นแ่ะค้นใค้คน้คนในที่นั่นแะลม่ต้งองค้นออกไปที่ถ้ายังไม่ทันค้นก็ให้อยู่ด้วยความอยู่ความสงบคอนเส่ ถ้าหากมันมีเรื่องที่จะคิดค้นกับค้นอย่างไรที่นั้น,น่ะจึงจะเป็นสมาธิเพราะานั้นจริงรีบเร่งทําเสียอย่าให้เสียเวลาไม่เอาทํากันลงจาเทศน,นให้ฟังแล้วขานี้ปฏิบัติที่ทําเทศที่เรียกว่าเทศธรรม ภาษาคำพูดคนเก่าเล่ากันมาน่ะน,น่าฟังน่าฟังเทเอันหนึ่งทำมนหนึ่ง,ค,งค,คือว่าความจริงเนี่ยทำคำพูดของตัวเทเสทำเทเสทำคำสอนพรุทธวาปั่สนาเองแต่จะมาอธิบายไปอีกอย่างเทศเสต้องทำตาม,ตามจริงเรียกว่าเทเสทำทำพอพอสลามไม่ใช่เทเสพอรอทำพอรอ เทศทำเรื่องต้นเป็นเทศทาทดลองมอสะกดัลลัทํานเทศจะานี้ทาอธิบายให้ฟังแล้วต้องทำถ้าไม่ทำมันก็ไม่รู้จักรสชาตาาิต้องการเทศธรรมะจิตต้องการธรรมรสการฟังเทศบนทางแล้วปฏิบัติจือต้องการธรรมรสรสของธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาปฏิบัติลองดู จะเป็นจริงอย่างที่ตั้งแสดงไหมอย่างแสดงว่าความชั่วต้องเห็นที่ตัวของเราความดีต้องเห็นที่ใจของเราถ้าเห็นที่ใจของเราดีชั่วเกิดที่ใจของเราแล้วมั่นใจพราไม่ต้องมีคนอื่น,นบังคับให้ลักแลวให้กระทำคนอื่นบังคับก็ไม่ยอมทำทา,ทางที่ไม่ดี อาหารเราเห็นทางที่ดีแล้วคนอื่นไม่บอกเราก็ทํามันเข้ากับหลักที่ท่านแสดงว่าความชั่วคนชั่วทําได้ง่ายแต่ทําดีได้ยากคนดีทําดีได้ง่ายแต่ทำชั่วได้ยากอืมเพราะเห็นด้วยตนเองสิ่งใดมันสกปรกใครจะไปแก้กล้าไปหยิบเอามาดมมันของสกปรก ไปหยิบมาดองเขาก็เรียกคนโง่คนที่ทีะดิษฐ์คนเสียจริตเี่คนจริตคนเองถ้าเห็นชติเจนตนเองได้จะไปทาใหม่ทําเขาก็เรียกคนทีคนจริตนี่เรายังไม่ได้ปฏิบัติเรายังมาจากรสชาติของธรรมะอย่างนี้เราก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมไม่ถึงธรรมยังไม่ได้ทําไว้ในตัวของเราเรายังไม่นีสสมบัตติคือธรรมะ ได้ในตัวของเราธรรมะนี้แหละเป็นสมบัติลําร่ามหาศาักแล้วเกิดสมา,าตินี้หากมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่แล้วก็ไม่ทราบว่าไปา้างแฟ้งไปถึงไหนของสรรมาธอย่างที่เป็น,ปนมาแล้วทุกคนก็คงจะได้เคยพบผ่านมาแล้วเลยความมัวเมาประมาทรุ่มลงเลินหรือไม่มีไม่มีขอบเขตเป็นเด็กเป็นเล็กมา ก็จะรู้ตัวได้สัตสายแค่บางคนบางคนนี่จนเฒ่าตายชลาทิ้งเป่าแค่กับไม่มีกันอย่างนี้แย่ขนาดที่เรารู้จิกตัวขึ้นมานี่ยเขาเรียกว่าดีขึ้นนะครูเนี่ยลถของพระเจ้าทำเราลืมรถของพระเจ้าทำธรรมรดมันปรากฏขึ้นมาแล้วเราจึงค่อยมั่นอยู่ในธรรมรถปฏิบัติต่อไปนว่างานที่จะเห็นธรรมรดได้รับรถธรรมรดนั้น อาศัยการทําจิตให้สงบเพราะทุกสิ่งที่อยากเกิดจากจิตได้อธิบายมาแล้วถ้าไม่เห็นจิตก็ไม่ทราบอะจะรู้ได้ยังไงดีชั่วมันเกิดที่จิตถ้าไม่เห็นจิตก็ไม่รู้จัก,กว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆล่าชั่วกับล่าที่จิตที่ปรากฏที่จิต,ตสสเพนไม่ดีจะรักษาคงดีว่าอะเมื่อปรากฏขที่จิตก็รักษาคนงดีไวที่จิตไม่แต่จะรักษา,าที่ เมื่อเราเห็นเช่นจิตเช่ก่อนจิตทําความสงบเชียก่อนจึงค่อยเห็นมันเกิดขึ้นมาตรงนั้นจึงจะได้รับรสธรรมรสดังอธิบายอย่างนี้เพราะฉะนั้นการทําสมาธิภาวนาออตึองหัดใจให้จสงบเพื่อจะได้รับรสชาติของเสื่อธรรมดังอธิบายมานั้นตนน่นไปเราจะพากันตั้งใจทําสมาธ,ธิภาวนามาทำกันได้ นั่งภอวนากันการทำสมาธิภาวนาเช่นนี้เป็นของหาได้ยากบางแห่งเขาอยากทำสมาธิมันแทบตายก็ไม่มีคนอุปสงค์สอนทำก็ไม่ใช่ทำอย่างที่ถูกต้องเนื่อสมากทำไปวิตกทุกข์มจะมีนับวา เป็นการดีที่สุดเราได้มาทำสมาดีภาวนาถูกต้องตามทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เรียกว่าดำเนินตามทางสติปาัานทั้งสี่เมื่อเข้าถึงสถานที่เช่นนี้ฝึกหัดแล้ว ม่เกิดความประมาทที่เกียบไม่สนใจไม่เอาใจใส่เรียกว่าความประมาทความประมาทเป็นเหตุให้ทำความชั่วด้วยประการาต่างๆเมืม่อประมาทเพิกเฉยก็โดยไม่เอาไหนในใจใส่จิดมุ่งไปในทางที่ผิด